คือน้ำลายอีกจะโดนแล้ว คือน้ำลายจนสีอิ่มเหรอ
ตัว ลงไปให้มันกลางด้วย
ครับสวัสดีครับนะครับเห็ดอยู่เห็ดกินมื้อนี้นะครับ สีป่นเห็ดนะครับป่นเห็ดใส่ย่างปลาดุกนานะครับ อันนี้ในการขั่วเห็ดนะครับ โดยน้องออโต้นะครับ ขั่วเห็ดขั่วพริกนะครับ พริกกระเทียมหอมแดง นะครับเห็ดเป็นเห็ดตะไคร้นะครับพี่น้อง
หอมมากเลยครับทุกคน กินนะครับ
อ่าใส่เห็ด อ่าใส่เห็ดลงไป
ใส่เห็ดลงไป
เออ เออ ปั๊ม ตำพอหยาบๆก่อน ครับ อ่า ปลา โอ้ หอมๆแน่นๆไปเลยครับ ป่นแต่เห็ดกระแสบไปแล้วนี่ใส่ปลาไปอีกนะครับ ได้ความมันขึ้นมาจากมันปลา หอมๆในการย่างไฟ นี่เลยสองตัวเลย
จะมาเก็บดอกแคไปกินกับป่นนะครับ นี่นะครับกำลังพ่อโต๊ะกำลังเก็บนะครับ ช่อง เอช ยู เอช กินนะครับ
ร้อยแล้วครับบัดนี้ นะครับมากินนะครับป่น เห็ดตะไคร้ใส่ ปลาดุกหน้าเฮ้านะครับผัก นะครับ โอ้นี้ออโต้ร่วมวงครับวันนี้ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จำปน
กินข้าวไปแล้วอร่อยไหมครับ
อืม
อืมพ่ออร่อยมากเลยพ่อ
อืม
อืม อร่อยมากเลยพ่อ อืม มากินน้ำกันนะครับทุกคน อืมอร่อยมากๆเลยพ่อ
อืม
อืม อืม อร่อยมากมากเลยพ่อ อืมอร่อยมาก ผมไม่ก็ นะครับ อร่อยมากเลยนะครับทุกคน
โอ้โห ออโต้กินป่นครับ
อืม
อืม อันเป็นต้มไก่นะครับต้มไก่
อืม อืม
ต้มไก่ต้มไก่แม่ไข่
อร่อยมากเลยอืม อืม อืม
โอ้โหคำใหญ่จังเลย
อืม
คุยป่นครับ อืม
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายกันนะครับ
เอาพูดใหม่เอา
กดติดตามพวกเราหลายๆกันนะครับ สำหรับวันนี้
ช่องหยังช่องหยัง
ช่องเฮ็ดยูเฮ็ดกินนะครับ
เออ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
เอัอ
บ
บายบาย
บ๊ายบายนะครับ
อายในนามผู้มาส่งทางให้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่ขึ้นต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพอทางใหม่